เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ผิดหวังที่ทีมต้องปราชัยในนัดมา แต่เชื่อว่าทีมมีโอกาสในเกมที่เหลือ จิ้งจอกสีน้ำเงินพลาดท่าบุกไปแพ้ให้กับลิเกียวอร์ซอด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกยูโรปาลีกกลุ่ม ซี เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ทำให้เลสเตอร์ไม่มีแม้เพียงแต้มเดียวจากสองนัด หลังจบเกม ร็อดเจอร์เผยว่าผิดหวังกับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น แต่ยังมองโลกในแง่ดี โดยระบุว่ายังมีเกมให้ลงสนามเพื่อพลิกสถานการณ์ บรรยากาศยอดเยี่ยมถือเป็นสิ่งพิเศษที่ได้เล่นที่นี่ นี่เป็นชัยชนะที่ล้ำค่าสำหรับลิเกีย ขอแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วย พวกเราผิดหวัง เพราะผมคิดว่าพวกเราสมควรได้มากกว่านี้ ครึ่งแรกเราเฉยกันเกินไป ครึ่งหลังเราดีขึ้น เราสร้างสถานการณ์และโอกาสได้มากขึ้น เราสร้างโอกาสตั้งแต่นาทีที่หกสิบ เราครองเกม แต่ผู้รักษาประตูของพวกเขาทำได้ดี และพวกเราก็ไม่เฉียบคมพอ และยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล เอมิล เฮสกี อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษสุดช้ำ ทีมเก่าเลสเตอร์ รั้งบ๊วยของกลุ่ม หลังผ่านสองนัดแรกในศึกยูโรปาลีก เลสเตอร์พ่ายต่อลิเกียวอร์ซอ ศูนย์หนึ่ง ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ทำให้สองนัดมีแค่คะแนนเดียว รั้งบ๊วยของกลุ่ม ตามหลังลิเกียที่ชนะสองนัดรวดอยู่ห้าคะแนน เฮสกีที่เล่นให้กับเลสเตอร์ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี สองพัน กล่าวถึงผลงานทีมเก่าว่า มันน่าผิดหวังอย่างที่สุดพวกเขาเข้าร่วมแข่งขันและเป็นเต็งแชมป์ร่วมของกลุ่ม ทว่าตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงห้าแต้มเป็นบ๊วย และคุณก็เล่นไม่ดีเลย ผมคิดว่าการที่ไม่ได้เล่นดีคือส่วนที่น่าผิดหวังที่สุด พวกเขาจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง พวกเขามีเกมกับพาเลซในสุดสัปดาห์ และต้องการคะแนนในพรีเมียร์ลีกเช่นกัน แคสเปอร์ ชไมเคิลกัปตันทีมเลสเตอร์ยอมรับว่าทีมเล่นไม่ดีในครึ่งแรก และขาดความเฉียบขาดในการจบสกอร์จนทำให้พ่ายให้กับลิเกียวอร์ซอไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง ลิเกียวอร์ซอได้ประตูชัยจากมาเฮียเอมเรซี่กองหน้าชาวอาเซอร์ไบจันตั้งแต่นาทีที่ สามสิบเอ็ด และเป็นประตูเดียวที่ทำให้ทีมดังจากโปแลนด์คว้าสามแต้มในเกมนี้ เราเล่นครึ่งแรกแบบเฉยชา แต่ครึ่งหลังเราดีขึ้น แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามันน่าผิดหวังสุดๆ เราทำตัวเองให้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เพราะเมื่อเสียประตูมันยากมากที่จะกลับมา เกมยุโรปไม่เคยง่ายเลยสนามก็ไม่ดีเท่าไหร่ เราสร้างโอกาสได้เยอะในครึ่งหลัง น่าเสียดายที่ครึ่งแรกเราทำได้ไม่ดี ผมคิดว่า แปดในสิบ เกมหลังมานี้เราสมควรชนะมากกว่านี้ เพราะเราสร้างโอกาสได้ตลอด แต่เราขาดความเฉียบคมและทุกคนผิดหวัง อย่างไรก็ตามชไมเคิลยังมั่นใจว่าทีมจะกลับมาชนะได้โดยเร็ว หากเล่นได้แบบครึ่งหลังในเกมกับลิเกียวอร์ซอ ครึ่งหลังเราเล่นในแนวทางที่เราอยากจะเล่น แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องทำแบบนี้ให้ได้ทั้งเกม อย่างที่บอกเราต้องเล่นแบบนั้นให้ได้ทั้งเกมนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องกลับไปแก้ปัญหานี้ให้ได้ ศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม สี่ นัดที่สอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา เลสเตอร์ชวดคว้า สาม แต้มแรก เบรนแดน ร็อดเจอร์จับฮาฟิบานกับเจมี่วาร์ดี้เป็นสำรอง ส่วนอีเฮนาโช ได้พักไร้ชื่อในเกมนี้ ตัวจริงใช้เตลมองกับโยเซ่เปเรสนำทีมบุกถิ่นลิเกียวอร์ซอ นาทีที่ เก้า คิแลนนิวเบริฮอร์โยนลูกแต่มุมทางขวา บอลเลี้ยวมุดมาหน้าปากประตู และเจอผู้รักษาประตูเจ้าบ้านที่เพิ่งลงนัดแรกในบอลยุโรปโดดปัดทิ้งได้ทัน ดิวเบอรี่ฮอร์วางเตะมุมอีกครั้ง คราวนี้บอลผ่านในด่านเจ้าถิ่นมาตกใส่โอเซ่เปเรสยืนโล่งๆไร้ตัวประกบ แต่เจ้าตัวจับบอลไม่อยู่ กระดอนมาเข้าซองผู้รักษาประตู นาทีที่ ยี่สิบห้า อาตูเยเดอร์เซซิสส่งบอลริมเส้น บอลเลยมาถึงบาตอสลิสลากปาดมาเข้าเขตโทษ มาเฮียเอมเรซี่เบียดชนะแนวรับทีมเยือนแล้วซัดบอลเหินข้ามคาน ก่อนกรรมการชี้มีจังหวะล้ำหน้าของผู้เล่นลิเกียวอร์ซอ เจ้าบ้านได้เฮสนั่น หนึ่งศูนย์ นาทีที่ สามสิบเอ็ด มาเฮียเอมเรลี่รับบอลก่อนโยกหาเหลี่ยมยิงในเขตโทษ บอลลอดขาจานิกเวสตการ์ดที่ยืนขวาง บอลพุ่งชนเสากลิ้งเข้าซุกก้นตะข่าย ชนิดที่ชไมเคิลได้แต่ยืนมอง ท้ายครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบเอ็ด ยูริเตลมองฉกบอลกลางสนาม จ่ายเร็วมาหน้ากรอบเขตโทษ ปสันดาก้า แตะบอลและเป็นอายุเซ่เปเรสโฉบมายิงแต่ออกข้างประตูไปแบบไม่น่าเชื่อ จบครึ่งแรกเลสเตอร์ตามหลัง หนึ่งศูนย์